ฟีเจอร์เด็ด iPhone สิบห้า มีอะไรใหม่ๆที่ทำให้น่าซื้อบ้างไปดูกันเลย หนึ่ง Dynamic Island ปีนี้นะคะ iPhone เนี่ยได้ให้ Dynamic Island มากับรุ่นธรรมดาแล้วนะคะ ซึ่งตัว iPhone สิบห้า iPhone สิบห้า Plus เนี่ยก็มี Dynamic Island แล้วนะคะ จากที่แต่ก่อนเนี่ยมีแค่ในรุ่น Pro Pro Max แต่ว่าในปีนี้เนี่ยได้ Dynamic Island มาด้วยถือว่าคุ้มมากเลยค่ะ สอง กล้อง สี่สิบแปด ล้านทำให้ถ่ายภาพความละเอียดสูงได้แบบจัดเต็มแน่นอนเลยนะคะ แถมมีคูณสองให้เราด้วยนะ เหมือนกับได้กล้องแบบ สาม ตัวเลย สาม ชิป เอ สิบหก Bionic ชิปตัวนี้นะคะ ก็จะได้เหมือนตัว iPhone สิบสี่ Pro เลยนะคะ ซึ่งจะต่างจากตัว iPhone สิบสี่ ธรรมดานะคะ ความแรงเนี่ยบอกเลยว่าต่างกันเยอะเลย สุดท้ายนี้สิ่งที่น่าจะมีผลมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือในเรื่องของสี ในปีนี้เนี่ยรุ่น iPhone สิบห้า และ iPhone สิบห้า Plus เนี่ยทำสีออกมาสวยและน่ารักมากๆ แบบใจเจ็บมากเลยทุกคน พี่โนรีอยากได้ทุกสีเลย ใครที่จัดแล้วเนี่ยชอบข้อดีอะไรของ iPhone สิบห้า บ้างเนี่ยเมนมาบอกกันหน่อยนะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่มีก็สามารถเปิดผ่อนกับร้านเราได้นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรหนึ่งแถมหนึ่งอยู่นะ ถ้าสนใจเนี่ยก็จิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์ทักแชทหาพี่แซลมอนได้เลย มุมุ